พี่น้อง อร่อยแซ่บๆ อร่อยที่สุดเลย แซ่บ ฟักทองของฝากจากน้องสาว มื้อนี้สิเฮ็ดอันนา แกงบวด อันนาฟักทองกินจ้ะพี่น้อง มันได้รุ่นนี่พี่น้อง ฟักทองมาจากต่างจังหวัด ออกแล้ว ผ่าแล้ว เดี๋ยวดาสิปอกเปลือกมันออกหน่อยหนึ่ง แล้วจั่งสิเอาไปแช่น้ำปูนใส เอาเปลือกมันออกก่อน เวลาปอกเปลือกต้องระวัง เดี๋ยวมีดโดนมือ เฮ็ดตอนตุ้ยๆ หน่อยหนึ่งมันจั่งหย่ำเต็มปากพี่น้อง หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิไปล้างน้ำให้มันสะอาดดีๆ แล้วเฮาจั่งสิเอาลงไปแช่น้ำปูน ล้างน้ำให้สะอาดจ้ะ ล้างน้ำแล้วเฮาก็สิเอาลงไปแช่น้ำปูนจ้ะ น้ำปูนเฮาก็สิเอาแต่อันที่มันใสๆ เด้อพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็แช่น้ำปูนใสไว้จักครึ่งชั่วโมง ให้อันน่ะฟักทองมันกรอบ เวลาเฮาไปต้มมันจั่งสิบ่เละหลาย มาต้มกัน ใส่บักพร้าวไปป๋องหนึ่ง บ้านดาใส่บักพร้าวตราช้างจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าอีกสองกระป๋อง ใส่น้ำเปล่าสองกระป๋อง ใส่เกลือ ส่วนน้ำตาลนี่แล้วแต่มักเด้อจ้ะ ของดานี่เป็นน้ำอ้อย เอาน้ำอ้อยลงไปแท่งหนึ่ง หรือสองก็ได้ ปล่อยให้ละลาย เหลืออีกกระป๋องหนึ่งเอาไว้ใส่ตอนนั้นนะ ตอนต้มสุกแล้วเป็นหน้ากะทิไปเลย ใส่ฟักทองลงไป ใช้เวลาต้มไม่นานนะคะ อย่าลืมช้อนฟองมันทิ้งเด้อพี่น้อง ช้อนฟองทิ้งเด้อ ช้อนฟองทิ้งให้หมดจ้า แล้วเราจะสังเกตที่สีฟักทอง ถ้าเปลี่ยนสีปุ๊บ แปลว่าสุก เห็นไหมคะ ฟักทองเริ่มจะเปลี่ยนสีแล้ว แล้วเราก็จะชิมความหวานดู ถ้าความหวานโอเคแล้วเราก็บ่เพิ่มน้ำตาล ถ้าบ่โอเคเราก็เพิ่มน้ำตาล แล้วก็เราก็ใส่หัวกะทิลงไปก็เป็นอันว่าเสร็จจ้ะ เพิ่มหัวกะทิจ้ะ เป็นยังไงพี่น้อง หน้าตาฟักทองของเรา บวดฟักทอง นี่ โอ้ย มันๆ มันๆ พี่น้อง ก่อนเฮาสิปิดไฟ เฮาซิมเบิ่งว่าความหวานหั้นโอเค ถูกใจเฮาละบ่ ถ้าความหวานโอเคแล้วเราก็ปิดไฟ แล้วก็สำหรับดานี่มักกินบวดฟักทองตอนมันยังฮ้อนๆ อยู่ เดี๋ยวชิมดูจ้ะ พี่น้องเอ้ย เอาจักคำนำกันบ่นี่ หวาน หวาน หอมน้ำอ้อย หอมกะทิ แล้วก็ฟักทองนี่ก็มันๆ พี่น้องจ้ะ ไม่อ้วนให้มันรู้ไปพี่น้อง เอาจักคำบ่จ้ะ เห็นบ่ เฮาแช่น้ำปูนแล้ว ฟักทองเวลาสุกแล้วก็ยังแบบเป็นชิ้นงามๆ อยู่จ้ะ อันนี้สุกแล้วพี่น้อง บางคนก็ชอบหวานมาก บางคนก็หวานน้อย เอาตามใจเลยพี่น้อง ตามใจเจ้าของทุกอย่างอะดีที่สุด แม่นบ่พี่น้อง พบกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า